ทุกคน ไม้ชนิดนี้คือไม้ลิงนะทุกคน ถ้าผมจำไม่ผิดคนภาคกลางเขาเรียกว่าไม้ลิงนะครับ ไม้ลิงเนี่ย ถ้าผืนป่าที่อยู่ข้างห้วยนะครับ ถ้ามีไม้ลิงเนี่ย บ่งบอกถึงได้ว่ามันเป็นพื้นที่ป่าที่ชื้นนะครับ ใบก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะทุกคน เนี่ยนะครับ ใบจะเป็นลักษณะอย่างนี้ นี่ลูกมันนะครับทุกคน และลูกก็มันสามารถที่ต้มกินได้นะทุกคน ครับทุกคน ผมก็ได้มาเจอกับหวายอีกแล้วนะทุกคน นี่ ยาวมากๆ นะทุกคน หวายเนี่ย ก็สาธิตให้ดูไปแล้วหลายคลิปนะครับ ว่าถ้าเราไม่มีน้ำจะกินนะครับ เราก็สามารถที่ตัดหัวตัดท้ายแล้วก็กินน้ำมันได้นะทุกคน แต่ผมอยากจะบอกว่าการเข้าป่านะครับ เราอย่าไปมั่นใจตัวเรามากจนเกินไปนะทุกคน บางทีเราคิดว่า เฮ้ย กูเอาตัวรอดได้แน่นะ มันไม่เป็นอย่างที่เราคิดนะครับ สภาพป่าและพื้นที่ป่าแต่ละพื้นที่นะครับ มันไม่มีอะไรที่เราจะหากินได้นะครับ บางป่าบางพื้นที่เราก็หากินได้นะครับ บางพื้นที่เราก็หากินไม่ได้นะทุกคน คือถ้าเราหลงป่า ที่ผมแนะนำคือ ถ้ามันจำเป็นนะครับ แล้วบังเอิญว่าเราไปเจอก็เท่านั้นนะครับ คือไม่ได้บอกว่าไม่ต้องเข้าป่า ไม่ต้องติดน้ำติดอะไรเลยนะครับ มันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดนะครับ ในป่า บางครั้งก็ง่ายนะครับ บางครั้งมันก็ไม่ได้ง่ายนะครับ ก็แนะนำให้ ติด อุปกรณ์ดีกว่านะทุกคนของกินของใช้นะครับ แต่ถ้าเราจำเป็น ที่ต้องเอาตัวรอดให้ได้ เราก็สามารถที่ ออกมาใช้มันได้นะทุกคน ก็ จะประมาณนี้นะทุกคน เราเดินทางต่อกันดีกว่า นี่นะครับ สภาพป่าก็จะเต็มไปด้วยไม้ริมแล้วก็เถาวัลย์นะครับ แล้วก็มันจะมีไม้ไผ่ตองเนี่ยเป็นบาง ที่นะทุกคน นี่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่แดดส่องเรามา ก็สวยงามเลยนะครับผม ครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้อยู่ที่ ยอดเขานะครับ น่าจะสุดๆแล้วนะทุกคน มองลงไปข้างล่างเนี่ยบรรยากาศ โลกลื่นนะครับ ต้นไม้ใหญ่เล็กนะครับ ก็ดูแล้วสบายตานะทุกคน ครับทุกคน ต้นอันนี้ก็กินลูกมันได้นะทุกคน นี่ใบมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะทุกคน มันคล้ายๆ ลูกเนียนนะทุกคน แต่มันก็ไม่ใช่ลูกเนียนนะทุกคน แต่ว่าก็กินได้นะครับ รสชาติก็เหมือนกับรสลูกเนียนนะทุกคน นี่นะครับ ต้นมัน ไอ้พวกนี้ต้นมันจะใหญ่สุดๆ ก็ประมาณนี้นะทุกคน นี่นะครับ นั่นทุกคน เกาะนี้ก็จะมีใบกระเพาะเนี่ยเยอะมากๆ นะทุกคน นี่นะครับ ก็คนที่อยู่ในป่าเนี่ยสามารถที่ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับทุกคน มุงหลังคานะครับ สร้างกระต๊อบในป่าก็สะดวกสบายนะทุกคน นี่ และมันทำให้ผืนป่าเนี่ยเต็มไปด้วยสีสันแบบดูแล้วมันสวยงามนะทุกคน มันกลมกลืนกับธรรมชาติสุดๆ เลยนะครับ มันกลมกลืนกับต้นไม้ใหญ่นะ นี่ก็สภาพป่ารอบๆ ของมันนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เดินลงมาข้างล่างนะครับ เพื่อจะดูว่าผืนป่าแถวนี้เนี่ยมันจะสมบูรณ์แค่ไหนนะทุกคน นั่นทุกคน ดอกอันนี้สามารถกินได้นะครับ คือว่าชนิดหนึ่งเหมือนกันนะทุกคน แต่ว่ากินได้นะทุกคน นี่นะครับ ต้นมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะทุกคน นี่ใบมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ทุกคน นี่ก็จะเป็นใบมันนะทุกคน นี่นะครับ นี่ ด้านใน ด้านใน แล้วก็ต้นมันก็สามารถที่กินได้นะทุกคน ที่ต้นอ่อนๆ นะทุกคน ก็ทุกคนอาจจะคิดว่าผมพูดเบานะครับ เวลาเราเข้าป่าดินชื้นนะครับ ป่าลึกจริงๆ อย่างนี้เนี่ย เราไม่ควรที่จะพูดเสียงดังเกินนะครับทุกคน อาจจะทำให้สัตว์ป่า อย่างเช่นนะครับ สัตว์ป่าดุร้ายพวกเนี้ย ถ้ามันอยู่ใกล้ๆ เราอาจจะตกใจได้นะทุกคน นี่มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะทุกคน นี่ก็จะเป็นหว้าอีกหนึ่งชนิดนะทุกคน ก็ทุกคนอาจจะคิดว่าทำไมหว้าในป่าเยอะจังนะครับ ทุกคนเคยได้ยินไหมว่าเขาอาบน้ำหว้า 100 ชนิดเนี่ย คือหว้าในป่าล้วนๆ นะครับ ที่เรายังไม่รู้จักมันเยอะแยะไปหมดนะทุกคน แต่ว่าเพียงแต่ผมไม่รู้จักชื่อมันเท่านั้นเองนะทุกคน นี่ลักษณะลำต้นมันก็จะเป็นอย่างนี้นะทุกคน มันมีคล้ายๆ กันเยอะแยะเลยนะครับ แต่ว่าแต่ละใบแต่ละป้อมของมันก็ลักษณะจะไม่เหมือนกันนะทุกคน แต่ละอย่าง คือใบอาจจะคล้ายๆ กัน ลวดลายมันก็จะต่างกันอยู่ดีนะทุกคน ถ้าสังเกตดูดีๆ นะครับ โอเคครับ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งชนิดนะทุกคน นี่ดูเห็นไหม นี่นะครับ มันก็จะเป็นหว้าอีกหนึ่งชนิดนะทุกคน นี่ คือป้อมมันคล้ายๆ กันทุกคนเห็นไหม มันคล้ายๆ กัน แต่ลักษณะใบไม่เหมือนกับเมื่อกี้นะทุกคน นี่นะครับ นี่ โอเคครับผม ครับทุกคน นี่ก็จะเป็นเถาอูลูดูหนังนะครับ ถ้าคนภาคกลาง น่าจะเป็นคนภาคกลางน่าจะเรียกว่าอย่างนั้นนะทุกคน ลักษณะเนื้อมันก็จะเป็นอย่างนี้นะทุกคน นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดให้ดูนะทุกคน นี่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็อาจจะไม่ค่อยชัดนะทุกคน นี่นะครับ ก็ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็เขาจะใช้ส่วนผสมคือ เตะไม่รู้ล้ม ม้ากระทืบล้ม อะไรประมาณนี้นะทุกคน เขาจะจับคู่กันนะครับ ก็อูลูดูหนังอะไรประมาณนี้นะทุกคน ก็สรรพคุณก็น่าจะเป็นผู้หญิงที่ตด เขาเรียกว่าอะไรผมก็ไม่รู้อะนะ ก็อาจจะเกี่ยวกับผู้หญิง แล้วก็อาจจะเกี่ยวกับการบำรุงร่างกายด้วยนะทุกคน นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ผมก็รู้ไม่มากนะทุกคน ก็เท่าที่รู้จักชื่อก็จะบอกนะ คือถ้าไม่รู้จักก็คือไม่รู้จักนะ ไอ้นี่เถายังเล็กอยู่นะ ถ้าเถาใหญ่ปุ่มมันจะเยอะนะทุกคน ไปดีกว่า ครับทุกคน เมื่อกี้ผมก็ได้ลงไปข้างล่างนู้นนะทุกคน ไปสำรวจดูป่านะทุกคน นี่นะครับ ก็ผืนป่าเนี่ยยังอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิมนะทุกคน ก็ได้ขึ้นมาอีกรอบนึงก็เหนื่อยเอาเรื่องนะทุกคน เพราะว่าพื้นที่เนี่ยมันเป็นหุบเขาลงไปนะทุกคน ก็ป่าเนี่ยอุดมสมบูรณ์ตลอดแนวเลยนะครับ ถ้าผมมองไปฝั่งนู้นนะทุกคน ก็จะเป็นห้วยใหญ่ห้วยหนึ่งนะทุกคน แล้วก็ด้านหลังผมเนี่ยก็อีกห้วยหนึ่งนะทุกคน สองเขาเนี่ยก็ระหว่างสองห้วยกั้นนะครับ ก็ขึ้นมาก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงนะทุกคน กว่าจะขึ้นมาถึงได้นะครับ แต่จุดนี้ก็ถือว่าสุดๆแล้วนะทุกคน สุดๆที่ขึ้นมาแล้วนะครับ ถ้า ไปข้างในหน่อยนึงก็จะเป็นสันแนวกั้นอีก ระหว่างสุดห้วยนะครับ ก็จะเป็นสันใหญ่สันนะครับทุกคน ก็ เดี๋ยวผมก็จะเดินกลับลงไปแล้วทุกคน เพราะว่า มันไม่เหมาะนะครับ ที่เราจะมานอน ที่ สถานที่ อย่างนี้นะครับ ก็ เนื่องจาก มันไกลจากน้ำนะทุกคน ถ้าเรา เดินป่าถ้าวันไม่อาบน้ำมันก็ไม่สนุกนะทุกคน ก็ถามว่านอนได้ไหมได้นะทุกคน แต่ว่ามันไม่สนุกนะ คือ เราไม่ต้อง ลำบากสักขนาดนั้นก็ได้มั้งนะทุกคน ก็ แค่สำรวจดูให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูป่า ที่ยังอุดมสมบูรณ์นะครับ และ ป่าดิบชื้นป่าลึกนะครับ จริงๆเลยนะครับ ก็นี่ก็จะเป็นป่าดิบชื้นอีกที่หนึ่งนะที่อุดมสมบูรณ์นะครับ ที่ยาคุมที่คูวานะครับ ไม่มีอะไรรบกวนนะครับ ไม่มีไฟป่าเนี่ยเข้านะครับ ก็ป่าดิบชื้นเนี่ยมักจะไม่ค่อยไฟป่าจะไม่ค่อยเข้านะทุกคน เนื่องจากว่ามันจะมีแต่ไม้ยืนต้นนะครับ แล้วก็ไม้ยืนต้นที่เป็นป่าดิบชื้นนะครับ มันจะไม่กรีดใบ เมื่อกับป่าเตลังนะทุกคน ป่ามันเนี่ยมันจะค่อยๆร่วงนะครับ มันจะไม่ร่วงหมดนะ มันค่อยๆร่วงแล้วก็มันก็แตกยอดขึ้นใหม่เรื่อยๆนะครับ มันจะไม่ กลีบใบทั้งหมดนะครับทุกคน ก็ทำให้เชื้อไฟเนี่ยน้อยนะครับ ที่ตกลงมาข้างล่าง เนื่องจากว่าต้นไม้เนี่ยมันใหญ่แล้วก็มันชื้นตลอดเวลา มันทำให้ไฟป่าเนี่ยเข้าลำบากกว่าป่าเตลังแล้วก็ป่าไผ่นะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับทุกคน ก็เดี๋ยวไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมขอตัวแล้วก็เดินทางต่อดีกว่าทุกคน เพราะว่าผมต้องเดินอีกไกลมากๆนะทุกคน ไปกันเลยดีกว่าทุกคน ครับทุกคนนี่ก็จะเป็นขี้ไม้ยางนะทุกคน ก็ ติดดีนะทุกคน นี่นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วนะทุกคน ผมเนี่ยจะต้มน้ำกินกาแฟแล้วก็จะสำรวจกลางคืนไปเรื่อยๆนะทุกคน แต่ว่าฝนเนี่ยได้เทลงมาสองรอบแล้วนะครับเนี่ย เอาโอเคครับทุกคน กินกาแฟด้วยกันครับทุกคน กินกาแฟในป่าอร่อยนะทุกคน คือตอนนี้ผมรอให้มันมืดก่อนนะทุกคน รอให้มันมืดแล้วก็ผมเนี่ยจะเดินสำรวจป่าในกลางคืนนะทุกคน ว่าจะมีสัตว์ป่าในกลางคืนเนี่ยได้เห็นหรือเปล่านะทุกคน เพราะว่าเราสำรวจแต่ตอนกลางวันนะครับ ตอนกลางคืนเนี่ยว่าสัตว์กลางคืนเนี่ยมันจะมีอยู่หรือไม่มี เราไม่เคยได้สำรวจดูนะครับทุกคน ก็คนที่สำรวจป่ากลางคืนเนี่ย พูดได้ว่าต้องมีความใจถึงนะทุกคน คือมันการมองเห็นมันไม่เหมือนตอนกลางวันนะทุกคน แต่ผมอยากจะรู้ว่า สัตว์ป่า ในกลางคืนเนี่ย มันจะมีให้ได้เห็นหรือเปล่านะทุกคน เพราะว่าคลิปที่แล้วที่ผมได้สำรวจป่าในกลางคืน ที่ไปเจอกับ งูเหลือมนะครับ แล้วก็ ไอ้ ลีลมนะครับ ก็อาที่จริงอีเห็นผมก็ได้เจอหนึ่งตัวนะทุกคน แต่ว่า มัน เปลี่ยวมากนะครับ มันเจอแสงไฟปุ๊บมันหนีเลยนะทุกคน ถ่ายไม่ทันนะครับ ก็ ในค่ำคืนนี้เนี่ยเราลุ้นกันดูว่าจะได้เจอ สัตว์ป่าในกลางคืนหรือเปล่านะทุกคน ก็ตกสัตว์ป่าในตอนกลางวันเนี่ยทุกคนถามว่า เจอไหมนะครับ ก็เจอนะครับ แต่ ผมไม่อยากจะถ่ายนะทุกคน เพราะว่าถ่ายไปก็ไม่ได้ ภาพมานะครับ เพราะว่าผมเดินอยู่ในป่าที่ชื้นเนี่ย ต้นไม้มันสูงมากๆนะครับ ไม่สามารถโทรศัพท์เนี่ยไม่มีความสามารถพอที่จะบันทึกภาพได้นะครับ เพราะว่าซูมไปแล้วมันไม่ได้เจออะไรหรอกทุกคน มันก็จะเจอแต่ต้นไม้ นะ ก็ ผมคิดว่าบางทีผมเจอผมก็ไม่ถ่ายนะทุกคน เพราะนกเงือกนะครับ ก็ได้เจอนะครับ วันนี้ได้เจอกระรอกดงหนึ่งตัวนะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายนะครับ เพราะว่ามันอยู่ไกลมากๆนะครับ ก็โอเคครับทุกคน ครับทุกคน ตอนนี้ก็ เริ่มจะมืดแล้วนะครับ แต่ยังไม่มืดสนิทดีนะทุกคน ผมเนี่ยจะรอให้มันมืดสนิทดีๆเลยนะครับ เพราะว่า ถ้าเราเดินนะครับ เวลาที่มันมืดดีไม่มืดดีเนี่ย ผมขอแนะนำว่าห้ามเดินนะครับ ถ้าเป็นเวลาอย่างนี้นะครับ จะส่องไฟฉายมันก็ไม่ชัดเจนนะครับ จะ เดินเปล่าๆมันก็ มองไม่เห็นนะทุกคน คือทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ชัดเลยนะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมขอแนะนำว่าอย่าเดินในเวลาที่ว่ามันยังมืดดีไม่มืดดีนะทุกคน ถ้าจะเดินกลางคืนก็รอให้มืดสนิทค่อยๆเดินนะครับ ถ้าเราเดินเวลานี้มันอันตรายนะครับทุกคน ทุกคน ตอนนี้ก็มืดสนิทแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรารอเดินพร้อมๆ กันเลยดีกว่านะทุกคน ว่าเราจะได้เจอสัตว์ป่าในเวลากลางคืนหรือเปล่านะทุกคน ไปกันเลยดีกว่าทุกคน ครับทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 2 แล้วนะครับ ผมเนี่ยก็ขอลาพี่ๆ เพื่อนๆ เพียงเท่านี้นะครับ ก็ในค่ำคืนนี้ที่ผมเดินสำรวจลงมาก็ไม่ได้เจออะไรสักอย่างเลยนะทุกคน ก็ถือว่าโชคไม่ค่อยดีนะครับ ก็ตอนนี้ก็ฝนเนี่ยได้ตกลงมาอย่างหนักนะครับทุกคน ผมเนี่ยได้กลับมาถึงที่กระต๊อบที่เคยมาทำไว้นานแล้วนะครับ ก็อีกสักพักหนึ่งผมก็ต้องขอตัวเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ ขอให้พี่ๆ เพื่อนๆ นะครับ สนุกกับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับผม ก็พี่ๆ เพื่อนๆ ที่เข้ามาดูคลิปใหม่ๆ นะครับ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ